Dhammo have rakkhati dhammacārī. ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่ 19 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2564 นะครับผม ในช่วงห้วงเวลานี้ก็เรียกว่าแดดร่มลมตกนั่นเอง พระพิรุณแล้วก็ฝนลมกำลังโปรยปรายลงมา ล้างพื้นพิภพนี้ให้สะอาดสะอ้าน เชื้อโรคและสิ่งสกปรกทั้งหลายจะได้มลายหายไปสิ้นนั่นเองนะครับผม สิ่งมีชีวิตได้น้ำของเทวดามาช่วยชำระล้างก็จะได้สดชื่นนั่นเองนะครับผม สำหรับในห้วงช่วงเวลานี้ ก็จะขอนำพานำเรียนพี่น้องท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน มาทัศนศึกษามาชมวัตถุมงคลทิพย์ของดีของวิเศษของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ แห่งวัดป่าอิสรธรรมเมืองสกลนครนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์อันเป็นของดีของวิเศษที่ทุกท่านกำลังได้ทัศนาอยู่ในขณะนี้ จัดอยู่ในประเภทเครื่องรางของขลังนั่นเองนะครับผม เครื่องรางของขลังนี้ก็จะแตกต่างจากวัตถุมงคลประเภทพระเครื่องต่างๆ นั่นเองนะครับผม เพราะว่าเครื่องรางของขลังนี้บางประเภท เช่น ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดก็ดี ปลัดขิกก็ดี เบี้ยแก้ก็ดี สามารถจะใส่กระเป๋าได้นั่นเอง หรือคาดเอวได้นั่นเองนะครับผม วัตถุมงคลทิพย์ที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ เป็นของดีของวิเศษที่เรียกว่าสร้างยาก มีน้อย และก็หาได้ยากด้วยนั่นเอง มีพุทธคุณนั้นครอบจักรวาลมาแต่โบราณกาลนั่นเองนะครับผม วัตถุมงคลทิพย์ที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ มีชื่อเรียกขานกันเต็มๆ อย่างเป็นทางการว่า ลูกสะกด เนื้อตะกั่วอวนนั่นเองนะครับผม เมื่อเอ่ยคำว่าลูกสะกดนี้ บางท่านก็ยังไม่ถึงบางอ้อนะครับผม เพราะว่าฟังแต่ชื่อว่าลูกสะกดนี้ ก็ค่อนข้างจะโบราณ โบราณนั่นเอง ก็ด้วยเหตุที่ว่าเพราะความเป็นโบราณนี่แหละครับผม ในสมัยก่อนๆ นู้น การจะสร้างลูกสะกดของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์นั้น ค่อนข้างจะทำได้ยาก เพราะว่าเป็นแฮนด์เมดนั่นเองนะครับผม ในสมัยโบราณนั้นคำว่าสะกดนั้น ก็หมายถึงว่า ในสมัยโบราณโบราณนั้นคำว่าสะกดนี้ ก็จะมีความหมายถึงว่า การที่ผู้ที่มีวิชาอาคม ผู้เรืองวิทยาคมนั้นจะนำบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นก้อนกรวดก็ดี ลูกอมเล็กๆก็ดี หรือว่ากระสุนดินเผาก็ดี นำมาปลุกเสก ด้วยมนต์พระคาถา มหานิทรา ยามค่ำคืนเมื่อได้ฤกษ์ยามนั้นก็จะนำสิ่งที่ปลุกเสกด้วยมนต์คาถามหานิทรานี้ขว้างข้ามหลังคาบ้าน หรือว่าหลังคาค่ายในสมัยโบราณนั้น ด้วยมีความเชื่อกันว่า จะทำให้ผู้คนในบ้านหรือว่าในค่ายนั้น แม้แต่สัตว์ที่อยู่ในสถานที่นั้นๆ จะหลับไหลไม่ได้สติ จนกว่าดวงอาทิตย์จะขึ้นมานั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นลูกสะกดนี้คำว่าสะกดนี้จึงมีอานุภาพ เป็นที่เชื่อถือกันมาแต่โบราณกาลนั่นเองนะครับผม เพราะว่าลูกสะกดนี้หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ทุกยุคสมัยนั้น ท่านจะสร้างโดยแฮนด์เมดแต่ว่านานๆทำได้สักครั้งหนึ่ง แล้วก็จำนวนทำนั้นก็ไม่ได้มากมาย เพราะว่าวิธีการทำนั้นค่อนข้างจะยุ่งยากนั่นเองนะครับผมต้องละเอียดละออพิถีพิถันนั่นเองสำหรับการทำลูกสะกดนี้สมัยโบราณโบราณนั้น ก็มักจะทำมาจากเนื้อตะกั่วนี่แหละครับผม อย่างที่เคยกราบเรียนว่าเนื้อตะกั่วนี้ เกจิอาจารย์โบราณท่านเชื่อถือกันว่า เป็นโลหะที่หลอมเหลวในอุณหภูมิที่ไม่สูงเกินไปนัก หลอมเหลวง่ายนั่นเอง และนอกจากนั้นการลงอักขระเลขยันต์หรือว่าลงเหล็กจารนี้ทำได้โดยง่าย เพราะว่าเนื้อตะกั่วนี้นิ่มนั่นเองนะครับผม และที่ประการสำคัญ เนื้อตะกั่วนั้นซึมซับพลังจิตได้โดยง่ายนั่นเองนะครับผม สมัยโบราณโบราณนั้น ท่านจะเอาเนื้อตะกั่วอวนนี่แหละครับผมคำว่าอวนก็หมายถึงว่าพี่น้องชาวประมง จะเอาอวนนี้ไปในเรือเพื่อหาปลานี่แหละครับผมท่านมักจะเลือกเอา อวนที่มีหากินดี หากินขึ้น หากินคล่อง หากินได้ดี เอาเนื้อตะกั่วของอวนเนี่ยแหละครับผม มาหลอมละลายทำเป็นวัตถุมงคล เป็นลูกสะกดนี่แหละครับผม จึงเรียกกันว่าลูกสะกดเนื้อตะกั่วอวนนั่นเอง อันหมายถึงว่าทำมาหากินดี ทำมาหากินคล่อง ทำมาหากินขึ้น หากินขึ้นนั่นเองนะครับผม เมื่อได้เนื้อตะกั่วอวนมาพอสมควรแล้ว ท่านก็นำมาหลอมละลายเนี่ยแหละครับผม หลอมละลายจนละลายแล้วก็จะนำมาเทลงในบนถาดนี่แหละครับผม เพื่อให้เนื้อตะกั่วที่หลอมละลายนั้นได้แผ่ออกมาเป็นแผ่นนะครับผม จากนั้นเมื่อโลหะเย็นลงแล้ว หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์จึงจะได้ลงอักขระเลขยันต์ หรือว่าลงจารนั่นเองนะครับผม ลงจารเสร็จปุ๊บ ด้านหน้าก็ลงจารด้วยมนต์คาถา แล้วก็พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งก็ลงอักขระเลขยันต์ด้วยเหล็กจารนี่แหละครับผม เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็จะนำโลหะนั่นแหละครับ เมื่อลงจารทั้งแผ่นหน้าแผ่นหลังแล้ว ไปหลอมละลายอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ไปหลอมละลายเป็นครั้งที่สอง แล้วก็ทำอีกเหมือนเดิม เอามาแผ่ลงในแผ่นโลหะเพื่อให้เป็นแผ่น เมื่อเย็นแล้วก็มาลงอักขระเลขยันต์ซ้ำอีกทั้งแผ่นหน้าแผ่นหลัง ทำอย่างนี้อยู่หลายครั้งนะครับผม จนกระทั่งพอใจแล้ว จึงจะหลอมละลายเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผม หลอมละลายทำปกติแล้วสมัยโบราณนั้นจะทำกันถึง 9 ครั้งนั่นเองนะครับผม เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเรียบร้อยแล้ว เมื่อเห็นว่าโลหะนี้ได้ขึ้นแบบเป็นรูปกลมหรือว่ารูปยาวรีนะครับผม เรียบร้อยแล้ว เมื่อเย็นแล้วก็จะนำแกะออกมา แล้วก็ตกแต่งผิวให้เรียบร้อย พร้อมเจาะรูตรงกลางนะครับผม เจาะรูตรงกลาง บางหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ก็เอาไว้ให้ศรัทธาญาติโยมนี้เมื่อปลุกเสกเลขยันต์แล้วก็จะนำไปร้อยในเชือก สามารถแขวนที่สะเอวตัวเองได้นั่นเอง แต่บางหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์นั้นท่านก็จะมีเรียกว่าไหม 5 สี 7 สีประมาณนี้แหละครับผม บรรจุร้อยอยู่ตรงกลาง เพื่อให้บังเกิดความเป็นสิริมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับผม อย่างเช่น ตะกรุดเนื้อตะกั่วอวนของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณก็เช่นกัน เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างหลอมละลายเรียบร้อยแล้วก็เจาะรูตรงกลาง ลักษณะก็เป็นกลมๆยาวรีนี่แหละครับผม คล้ายๆไอ้ลูกน้ำเลียบเรานี่แหละครับผม เสร็จแล้วก็จะนำเอาไหมเจ็ดสีสอดใส่ไว้ตรงกลาง มัดปมให้เรียบร้อย เรียกว่าเสริมออปชั่น หรือว่าเสริมความเป็นสิริมงคลลงไปในเนื้อตะกั่วอวนนี้ด้วยอีกนั่นเองนะครับผม ลูกสะกดเนื้อตะกั่วอวนของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณแห่งวัดป่าอิสระธรรมนี้ ท่านได้สร้างและพุทธาภิเษกเมื่อกลางปีที่แล้ว ปี 63 นั่นเอง ถึง 3 วาระด้วยกัน เริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 63 แล้วครับผม แล้วก็ผูกฝ้ายเจ็ดสีด้วยนั่นเอง ส่วนเนื้อตะกั่วนี้ก็ได้ผ่านการแช่น้ำมนต์มาด้วยนะครับผม ความเชื่อความศรัทธาอย่างที่กราบเรียนว่าคำว่าตะกั่วอวนนี้หากินดี หากินขึ้น หากินคล่อง นั่นเอง เหลือกินเหลือใช้ ก็หมายถึงว่าเด่นไปทางโภคทรัพย์ การทำมาหากิน เรียกว่าเหลือกินเหลือใช้อะไรประมาณนี้นะครับผม และอานุภาพของเนื้อตะกั่ว ลูกตะกั่วอวนไหมเจ็ดสีของท่านเจ้าคุณหลวงปู่สูนย์ ก็มีความเชื่อความศรัทธาว่าจะเด่นไปทางด้านปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง ทำมาค้าขายดี ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง แล้วก็แฝงไปด้วยคงกระพันด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับไหมเจ็ดสีนี้ แต่ละสีนี้ก็จะมีความหมายนะครับผม อย่างเช่น สีแดง สีแดงนี้มีความหมายว่าช่วยในการเสริมดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียง เกี่ยวกับเรื่องลาภยศนั่นเอง เพราะว่าสีแดงนี้เป็นสีแห่งความกระตือรือร้นนะครับผม เป็นสีเรียกว่ามีความมีพลัง มีชีวิตมีชีวา นั่นเองนะครับผม มีความมุ่งหวัง มีความเป็นผู้นำ มีความกล้าหาญ อันนี้คืออานุภาพของสีแดงนั่นเองนะครับผม สำหรับ สีน้ำเงิน ในนี้มีสีแดง สีเหลือง สีเขียว สีส้ม สีฟ้า สีฟ้า สำหรับสีฟ้า มีความเชื่อกันว่าสีฟ้านี้ เป็นสีแห่งความสงบ ความมั่นคง ความศรัทธา ความมีระเบียบ ความสมบูรณ์ ความสุขุม มีความ เป็นที่น่าเชื่อถือ นั่นเอง มีความเยือกเย็น ทำอะไรก็จะราบรื่นนั่นเองนะครับผม เรียกว่ามีความเป็นอนุรักษ์ นิยมนั่นเอง ทำให้สีฟ้านี้เป็นสีแห่งความสงบ สีแห่งความสำเร็จด้วยนั่นเองนะครับผม สีเขียว สีเขียวเป็นสีที่บ่งบอกถึง ความมั่นคงของครอบครัว แล้วก็สังคมนั่นเอง สีเขียวนี้เป็นสีธรรมชาตินะครับผม เป็นสีแห่งความมีชีวิตชีวานั่นเอง เป็นสี แห่งความเริ่มต้นที่ดี เป็นสีแห่งความสดชื่น ความปลอดภัย นะครับผม เป็นสีเขียวเป็นสีที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ความเป็นอมตะ ความเจริญงอกงามนะครับผม เป็นสีที่เรียกว่า จะบังเกิดความเมตตาเห็นอกเห็นใจจากผู้คนทั้งหลายนั่นเอง เป็นสีแห่งความสมดุลทางกายและใจ ก็หมายถึงความสัมพันธภาพที่ดีต่อ บุคคลทั่วไป จะบังเกิดความเมตตามหานิยมจากบุคคลรอบข้างทั้งหลายนั่นเองนะครับผม ทำอะไรก็จะมีแต่ผู้เข้ามาห้อมล้อมช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลนั่นเอง นะครับผม สีเหลือง สีเหลือง สีส้ม อย่างเช่นสีส้มนี้ มีความเชื่อ กันว่าสีส้มเป็นสีแห่งพลัง เป็นสีแห่งความกระตือรือร้น เป็นสีแห่งความมีชีวิตชีวา เป็นสีแห่งเรียกว่ารื่นเริงบันเทิงใจ สนุกสนานไม่เงียบไม่เหงาไม่เศร้าไม่ซึม เป็นสีแห่งเรียกว่าอบอุ่นนั่นเอง เป็นสีของผู้ที่รอบรู้ เป็นสีที่จะบังเกิด ความหลงไหล เป็นสีของความเสน่ห์ ความสุขความมั่นใจ เป็นสีแห่งความสมความมุ่งมา่ปรารถนา นั่นเอง เพราะฉะนั้นสีส้มจึงเป็นสีที่ มีความเชื่อความศรัทธาว่าจะบังเกิดสิ่งต่างๆดีงามดังที่กราบเรียนเมื่อสักครู่นี้ละครับผม สำหรับสีชมพูนั้นเป็นสีแห่งความมีปฏิสัมพันธ์ ความนุ่มนวล เป็นสีแห่งความอ่อนโยน เป็นสีแห่งเรียกว่าจะบังเกิดความเมตตามหาเสน่ห์ ความนุ่มนวล บุคคลทั่วทุกสารทิศจะมาดูแลเอาใจใส่นะครับผม จะให้เกียรติ จะยกย่องนะครับผม ถ้าเป็นสุภาพสตรีก็เรียกว่าเป็นสีของนางฟ้านั่นเองนะครับผม เพราะว่าสีชมพูนี้เป็นสีแห่งความรักนั่นเอง เป็นสีแห่งมิตรภาพ เป็นสีแห่งเสน่ห์มหานิยมนั่นเอง เรียกว่าเป็นสีแห่งความอ่อนหวาน อ่อนไหวทางอารมณ์นะครับผม ทำให้ผู้คนทั้งหลายรอบข้างนี้จะเรียกว่าบังเกิดความเมตตาเข้ามาใกล้ชิด อำนวยช่วยเหลือนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราลองลงกล้องดูรายละเอียดที่ชัดเจนไปพร้อมๆ กันนะครับผม สำหรับกระดาษแผ่นนี้มีมาพร้อมกับตะกรุด ขออภัย กับลูกสะกดเนื้อตะกั่วอวนนี่แหละครับผม เป็นใบกำกับมานั่นเอง ใบกำกับนี้หรือว่ากล่องพระก็ดี กล่องวัตถุมงคล ซองใบกำกับก็ขออนุญาตกราบเรียนว่ารักษาไว้ให้ดีนะครับผม เอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ของวัตถุมงคลรุ่นนั้นๆ ตกถึงลูกหลานเหลนหล่อน ในอนาคตการข้างหน้า เรียกว่าเราได้เก็บรักษาสภาพสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับผม ด้านหลังนี้ก็จดบันทึก วดป. เอาไว้นั่นเอง ลูกสะกด นารายณ์สะกดทัพย์ หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ วัดป่าอิสรธรรม อ.อากาศอำนวย จ.สกลนคร พ.ศ. 2563 นี่แหละครับผม เป็นใบกำกับนะครับผม นารายณ์สะกดทัพย์ เราจะทำมาหากินสิ่งใดนี้ก็จะได้รับความช่วยเหลือประสบความสำเร็จนั่นเอง ด้านหลังก็ไม่มีอะไร เป็นที่ว่างเปล่า เหมาะสำหรับที่จะบันทึกวันเดือนปีที่เราได้วัตถุมงคลนี้เอาไว้ให้ลูกหลานเหลนหล่นได้ดูในวันข้างหน้าด้วยนั่นเองนะครับผม อันนี้เราลองเปรียบเทียบกับเหรียญบาทของเราเนี่ยแหละครับผม จะสังเกตเห็นว่าไซส์หรือว่าลักษณะจะพอจะใกล้เคียงนั่นเองนะครับผม เครื่องประดับชั้นเลิศ ก็คือลูกสะกดเนื้อตะกั่วโอเนี่ยแหละครับผมพร้อมกับฝ้าย5สีเนี่ยแหละครับผม เรียกว่าทั้งใช้และโชว์เพราะบางท่านนั้นไป เลี่ยมทองก็มีจับขอบทองก็สวยสดงดงามนะครับผมเป็นกลมๆนั่นเอง เราจะลองวัดดูขนาดนะครับผมว่าความยาวสักกี่เซนติเมตร ขออภัย2 เซนติเมตรนะครับผม กำลังกระทัดรัด กำลังงามนั่นเอง2 เซนติเมตร จะมีหมายเลขกำกับนะครับผม ต่อโค้ดและหมายเลขกำกับนั่นเอง คม ชัด ลึกนั่นเองนะครับผม โค้ด จะเป็นนามย่อท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เนี่ยแหละครับผม และมีรัศมีพุ่งออกมา คมชัดลึกทุกอย่างนะครับผม แล้วก็มีหมายเลขไทยตอกลงไปกำกับนะครับผม คมชัดลึกทุกอย่าง ไม่ตื้น ไม่เบลอนั่นเองนะครับผม ทราบว่าจำนวนสร้างนั้นน้อยนะครับผม อันนี้คือ ฝ้าย7สีนั่นเอง แต่ละสีนี้ก็จะมี ความหมายอย่างที่กราบเรียนไปเบื้องต้นนั่นเองนะครับผม แต่ละสีนี้สวยสดงดงาม ไปเลี่ยมดีๆรักษาสภาพเอาไว้นะครับผม ตกถึงลูกถึงหลาน เป็นเครื่องประดับ ชั้นเลิศ เป็นสิริมงคลแก่ตนเองนั่นเอง ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับผม กราบขอบพระคุณทุกๆ ท่าน ที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเข้ามา ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม คิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์ อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าประคุณ หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ แห่งวัดป่าอิสรธรรมเมืองสกลนคร หากแม้นว่าองค์ท่านทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิต แผ่พระรัศมี แผ่อิทธิบุญญาบารมี ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆ ท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใด ขอจงได้สมความมุ่งมาดปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ไม่เจ็บไม่จน ไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษ ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่ง สุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ภัยอันตรายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ผู้คิดร้ายมุ่งร้าย หรือผู้ที่คิดเพ่งโทษทั้งหลาย ขอจงมลายหายไปสิ้น อย่าได้โอกาสทุกเมื่อเทอญ จงพ่ายแพ้เป็นภัยแก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเทอญ ขอให้สัมฤทธิ์ผล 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 โดยอานุภาพบุญญาบารมี อิทธิบารมี แห่งองค์ท่านเจ้าประคุณ หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ วัดป่าอิสรธรรมเมืองสกลนคร ด้วยเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ